วีออสทรงสวยราคาถูกมาอีกแล้วครับ ตัวนี้ได้ปี 17 ไมล์หลักหมื่นไปบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยสำหรับ vios ตัวนี้เป็นตัว J รถเดิมสภาพเดิมครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆร้อนๆนะครับ ใครที่หารถใช้สักคันครับ ไปบอกเลยว่าคันนี้ ราคาถูกราคาดีครับ งบแค่ 299,000 นะครับ เป็น vios ตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็นเจ้าของได้นะครับ แม็กสวยๆ ชุดแต่งนะครับของ RBS Skirt ชุดแต่งรอบคัน สวยกริบเลยนะครับ รถปี 17 ขับดีช่วงล่างนิ่มนะครับ ใครหาอยู่และเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ของเดิมนะครับ ชุดแต่งแบบนี้บอกเลยว่านี่คือตัว vios ที่บอกเลยว่าทรงสวยทรงหล่อมากครับ งามๆนะครับผ่อน 5,500 ครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ไฟเลี้ยวตัวแล้วก็รถเดิมนะครับ ด้านในเดิมหมดเลยนะครับ ด้านนอกอาจจะดูแบบเฟี้ยวๆหน่อย แต่ด้านในคือเดิมแท้เลยนะครับพรีเมียมงานเดิมโรงงานครับ โครงสร้างก็เดิมหัวนงหัวน็อตเดิมเดิมแผ่นเพจอยู่ครบครับ ปี 17 นี่สภาพเดิมสวยกริบเลยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนแค่ 5,500 นะครับ เงินเดือน 13,000 14,000 เป็นเจ้าของได้เลย เอาใช้งานนะครับ เดินทางก็คุ้มนะครับ ใช้งานส่วนตัวก็สบายนะครับ รถเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมหมดสเกิร์ตบอดี้ทุกอย่างเดิม เซ็นเซอร์ด้านหลังติดมาให้ถึง 4 จุดนะครับ นี่ตัวรถสีขาวตัดด้วยสีดำแบบนี้ สปอยเลอร์มีครบนะครับ มีสติกเกอร์มือใหม่หัดขับด้วยนะครับ แต่รถไม่เคยชนเลยนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับเจ้าของชาวคนใช้นะ ไม่ใช่มือใหม่แล้วครับ มือเก่านี่แหละครับ ติดหล่อๆงั้นนะครับ รถสวยจริงนะครับ ฟิล์มติดมาครบนะครับ ด้านในสภาพเดิมกุญแจมีให้เรียกว่าถึง 3 ดอกเลยนะครับ มีให้ถึง 3 ดอกนะครับ มีล็อกเทคกันขโมยให้ด้วยนะครับ คุ้มมากๆนะ คุ้มมากครับคันนี้เป็นวงเป็นเบรกยังใหม่ ไม่เท่าไหร่อย่ามาดูกันนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดครับ ไมล์มันแค่ 90,000 กว่าโลนะครับ ไมล์น้อยนะ ไมล์ 99,000นะครับ สวยคุ้มครบ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ รถเดิมบอดี้เดิมนะครับ รถเดิมบอดี้เดิมแบบนี้นะครับ สภาพเดิมนะครับ แล้วดูนะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ครอยต่อโครงสร้างนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับเวลาสปอตก็เดิมนะครับเสา B เสา C เดิมนะครับเสา B เสา C เดิมนะครับลมยางเติมไนโตรเจนนะครับคันนี้เรียกว่าเดิมเลยนะครับไมล์90,000สภาพสวยมากอาจจะดูด้านท้ายนะครับ แล้วก็หน้าเครื่องกัน ด้านท้ายหน้าเครื่องนะครับ ด้านท้ายตรงนี้นะมีสปอยเลอร์ให้นะครับ ติดมาครบนะครับ ถาดรองมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ มีมาให้ครบนะครับ แล้วก็ตัว body ตัวถังนะครับ ได้เดิมนะยางอะไหล่นะครับ มีครบ ตัวถังซีต่างๆเดิมนะครับตะเข็บนะครับรอยต่อทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ รถก็เพิ่งเข้ามานะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ สภาพรถเนี่ยเดิมหมดนะครับ ซีลยางนะครับ ซีลเดิมนะซีลโรงงานนะครับ ราคาสวยราคาดีนะครับ แบบนี้บอกเลยว่าซื้อได้นะครับ งบ 299,000 นะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนบอกมาได้เลยครับ เดี๋ยวเป้จัดการให้นะครับ ซีลฝาท้ายเดิมนะครับ ตัวนี้เดิมๆฉนวนความร้อนมีครบ นะครับ นี่สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้ นะครับ แล้วก็ชุดแต่งเป็นของ RBS นะครับ นี่เดิมจริงนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้ขอดูห้องเครื่องให้ลูกค้านะครับ ทุกคนทุกท่านนะ ผ่อน 5,500 299,000 นะครับกุญแจ 3 ดอกโครงสร้างเดิม ไมล์ 99,000 FM AM มีให้ครบเลยนะครับ สวยครบเครื่องนะครับ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ฝาเดิมนะครับ ตัวนี้ฝาก็เนี่ยคือไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชนนะครับ ฝาเดิมตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับนี่ ตาปั๊มอยู่ครบนะครับ ตัวเครื่องไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับสติ๊กเกอร์มกทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ โชว์โช้คเดิมนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นตัว Dual VTI ด้วยนะครับ คานหน้าโครงสร้างสภาพเดิมเนาะไม่ขยับเลยนะครับเดิมเดิม นะครับคานหน้าเดิมมนงมน้ำน้ำ coolant ทุกอย่างนะครับ ก็อยู่ตามระดับปกตินะครับ สภาพสวยกริบนะครับซีลเดิมฝาเดิมแบบนี้นะครับ อ่ะใครสนใจนะครับ โทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0947894848 ครับ คันนี้นะครับ 299,000 นะครับ ปี 17 ตัว J ชุดแต่งแล้วก็บอกเลยว่าคันนี้นะครับ ผ่อนแค่ 5,500 ครับ สนใจนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยที่เบอร์นะครับ 0947894848 ครับ หรือ add ไลน์ดีนะครับ pae_dimond ครับ